มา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  Moo Deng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  มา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  Moo Deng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 
มาดูหมู เดี๋ยวปะ ดู พี่หยาอยู่ไหนอ่ะ พี่หยามา ใช่หมูเด้งกินน้ำ
ลงกระมังแล้วลงกระมังแล้ว มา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  Moo Deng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 
เอามา
มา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  Moo Deng
เอามาหันมามองป้าก่อนสิลูก
Moo Deng Moo Deng
<laughs> เอามายิ้มหวานก่อน ว่าหันมาหาป้าป้าหน่อยสิ ยิ้มหวานก่อนอ่ายิ้มหวาน ทำหน้าเหมือนฮิปโป ทำหน้าเหมือนทำทำหน้าเหมือนฮิปโปแล้วหันมาหาป้า <laughs> ไหนเอาว่าบรรยายสิว่ามาดูอะไร มาดูหมูเด้งเหรอ ถามพี่ใหญ่พี่ใหญ่มองเห็นไหม นี่ เห็นยัง พี่ใหญ่อยู่ไหนอ่ะ พี่ใหญ่มองเห็นไหมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวป้าอุ้ม เดี๋ยวป้าอุ้ม อ่ะแม่อุ้มมาวางก่อนป้าป้าจะอุ้มพี่หยา อ่ะแม่แม่แม่มาอ่ะ
มามาหาแม่ก่อนอ่ะให้พี่หยาลงมั่งก่อน
เพราะว่าพี่หยายิ้มหวาน <laughs> ดูมันนอนดิ มาดูฮิปโปอะ วาวา วาวาเห็นยังวาวามองอะไรวาวานู่นนู่น พี่หยาพี่หยายิ้มหวานหน่อย จับผมยาหยาทำไมนะ อืม ก็คล้ายๆว่าวาเหมือนกันนะไหนทำหน้าเหมือนหมูเด้งสิ <laughs> เนี่ยตัวนี้เขาคล้ายๆหมูเด้งนะเนี่ย นะ
หมูเด้งจะรู้เรื่องไหมนะ
มาบาบา
หรอ ว่าอยากหาหมูเด้งเหรอ ไม่ได้หรอกหมูเด้งต้องลงน้ำเนี่ยหมูเด้งลงน้ำแล้ว
ลงน้ำแล้วว่ายน้ำเป็นแล้วเหรอ ว่ายน้ำเป็นแล้วเหรอ
หมูเด้งจะดำน้ำแล้วพี่หยา
นู่นนู่นถ่ายรูปกับพี่เขานู่นนู่นพี่คนเลี้ยงนู่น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 พี่คนเลี้ยงเดินอยู่นู่นนู่น เห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวเขาเขาจะเข้ามาแล้วเหรอ
จ้ะพี่คนเลี้ยงอ่ะพี่คนเลี้ยงอ่ะ
อืม
เข้ามาแกล้งหมูเด้ง
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่
วาเดินยืนดีๆนะคะ
พ่อหนูก็ลงไปอ่ะ
ไม่ลงไม่ลง
ลงไปได้ยังไงเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมูเด้งกัดแง้มเลยนะ
อืมลงไม่ได้ค่ะ
เออแม่หมูเด้งกัดแง้มเลยนะ
หมูเด้งน่ารักไหม
เรียกหมูเด้งเร็วเรียกหมูเด้งเร็วเรียกหมูเด้งหน่อยเร็ว
หมูเด้ง
อ่ะเรียกอีกเรียกอีกเรียกอีก
มามามาแล้ว มาได้เหรอ
เฮ้ยหูมันกระดิกอ่ะหูมันกระดิกรัวๆเลยอะไหนกระดิกหูสิกระดิกหูเหมือนหมูเด้งดิ
หมูเด้งเรียกหมูเด้งเร็วเรียกหมูเด้งเร็ว เรียกหมูเด้งก่อน
<laughs> ไหนกระดิกหูเหมือนหมูเด้งดิ
เรียกหมูเด้งเร็วเรียกหมูเด้งก่อน
สองคนนี้เด้งสองคนนี้เด้ง
เฮ้ยระวังระวัง
สองคนนี้เด้งแทนดีใจละดีใจละ
ดีใจยังพอยัง พอยังได้เจอหมูเด้งตัวจริงแล้ว
บูได้กินน้อง
เออหมูเด้งกินน้ำใช่หมูเด้งกินน้ำ
หมูเด้งกินน้ำลงกะละมังแล้วลงกะละมังแล้ว
ลูกคุณไม่ค่อยเห็น ไม่เคยให้บาเลย
ใช่ลูกใช่ใช่ใช่
ผักด้วย
อืมกินผักด้วยใช่ไหม
โอ้ยโอ้โหมันกระดิก
หนูมากัน
โอ้ยลงลงกะละมัง
ลงมากระบัง
เขาลงกะละมัง
ตัวกระบังดังเลย
อืมโกงกาบาลามังเลยโกง
<laughs>
แม่นุ่นกับบาลานะ
อันนี้เริ่มโตแล้วแหละ
น้ำน้ำนะ มาน้ำโอ้หนูถ่ายรูปเองค่ะ อ่ะหนูโอ้หนูถ่ายรูปเอง
ไม่เอา เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงไปเดี๋ยวตกไปในบ่อหมูเด้งใครจะเก็บให้อ่ะ
หนูหนูหนู
หันหน้ามาชัดๆให้วาวาหน่อย
หนูช่วยเก็บเอง
หันหน้ามาชัดๆให้วาวาหน่อยสิ
หนูช่วยเก็บเอง
หนูเห็นอะไร หนูเห็นอะไร
หนูหนูก็อยากเขียนอันนี้อ่ะ
<laughs> อยากขี่หมูเด้งเหรอ
อยากขี่หมูเด้ง
หนูก็หนูก็
มันลื่นนะตัวมันลื่นๆนะ
ตัวมันลื่นๆหรอกวาไหวไหม
วากล้าจับเหรอ
กลัวไหมกลัวไหม
กลัว
กลัวไหมคะ
ดู ดู
เด้งแล้วเด้งในกระมังเด้งใน
มันเด้งบ้าแล้ว มาดู มากิน
เป็นไงบ้างคะเจอหมูเด้งตัวจริงแล้ว
นึกว่าเขาจะมีที่นั่งให้เนาะ
<laughs> ไม่มีอะลูกต้องแบ่งคนอื่นดูด้วยลูก ไปพอยัง
ยัง
ขาสวยเหรอ
คาบิบาร่า
ยังไม่พอแล้วเถอะไปดูอย่างอื่นมั่ง
คาบิบาร่าคาบิบาร่า
นะ ให้คนอื่นดูมั่ง
คาบิบาร่า
bye bye หมูเด้งก่อน
บ๊ายบาย
อ่ะ bye bye หมูเด้งทุกคน bye bye หมูเด้งบอกพี่อยาก bye bye ด้วย bye bye หมูเด้งค่ะไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวอีกมาอีกนะ
แม่มาบายเร็ว
อืมแม่ bye bye แล้ว
แม่ แม่
ดิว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 เต่าหมู
มันติดสัตว์หรือเปล่า มันเหงา มันเหมือนแมวเหงาเลยอะ วากลัวไหม นี่เอาวาดูใกล้ๆเลย
พี่อยากป้อนหน่อยน้องจะได้ดูด้วย
เอาไปตรงนู้นไปตัวนู้นก็ได้พี่ เอื้อมถึงไหม
ยืดไป
ถึงไหมคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวก่อนค่อยๆค่อยๆลูกค่อย
ไม่ใช่ไป
ไม่ไม่ ไม่นะ ไม่ไม่นะ
ๆ พี่อย่าไม่พิงลูกพี่อย่าไม่พิง
อย่าโยนไปสิ ให้เขา
ยังเปิดข้างต่อ
ให้เราข้างนอก
ก็มีปลาร้าด้วย
เอาไปผัดกันเองที่บ้านไหม
เหมือนกวางอ่ะป๊าป๊า
ก็กวางไงลูก เป็นกวางชนิดหนึ่ง แต่ว่ามันชื่อว่าละมั่ง bye bye ก่อนวาวา bye bye ไว้เจอกันใหม่นะ ไว้เจอกันใหม่นะ จับมือ
หนูจะลงลง
อ่าเดินลงเดินลง bye bye ก่อน พี่